ปะกันยามเจ้าครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องมิตรฮักแฟนเพจซ๊ะป๊ะของกิ๋นบ้านเฮาครับ เจ้านี่ครับพี่น้องหนุ่มราเชนนำเสนอเมนู พื้นบ้านเมืองเหนือแหมแล้วนะครับกับข้าวเจ้านี่นะ จะยำไก่ครับพี่น้อง ยำไก่บ้านนะไก่บ้านไก่เมืองครับ ไก่นี่ก็เลี้ยงเอานะครับบัดเถอะมีปลาเลอะเต็มเหล้าครับนี่ก็กิโลกว่าๆนะ หนุ่มราเชนจัดการยับไว้ตะคืนละ ขังไว้นะครับแจ้งเจ้ามาก็เอามาขวานะ ก็ได้ขวาไหนฮะนะได้ไตได้ตับนะใส่หอมเอาครับ มาพอเครื่องต้มกันนะครับเครื่องต้มเครื่องสมุนไพรพื้นบ้านเนาะ สมุนไพรดับขาวนะครับก็จะมี ขมิ้นจะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เกลือให้น้อยครับพี่น้อง เอาใส่ลงไปในหม้อที่เราจะเตรียมไว้ต้มนะครับ เดี๋ยวก็เอาขึ้นตั้งไฟให้น้ำเดือดเอาไก่ลงใส่ เด็ดนะครับเมนูเจ้านี้ เหมือนเหมือนกันนะบ่ได้ยำไก่บ้านไก่เมืองกิน ต้มให้ไก่เปื่อยครับเอามาฉีกเป็นชิ้นเป็นตินนะ จะได้ยำปรุงยำกันนะเดี๋ยวจะได้ ปรุงให้พี่น้องได้พอได้ชมกันนะครับเดี๋ยวจัดการเอาหม้อไปตั้งไฟก่อนครับ ครับ ไก่ที่เราต้มไว้ก็เริ่มเปื่อยแล้วครับ น้ำเดือดนะหอมเครื่องสมุนไพรครับขมิ้นจะไคร้ใบมะกรูดเหมาะนะดับคาวได้ดีครับเครื่องมื้อนี้นะ เวลาต้มยำไก่กับบดีลืมใส่นะครับใส่เกลือลงไปต้มให้น้อยหนึ่ง โอ้ เหมาะนะ ละไปให้ไก่สุกเปื่อยดีๆสักหน่อยครับเดี๋ยวจะได้เอามาฉีกมาปรุงยำกัน ครับไก่ที่เราต้มเราไว้ครับสุกเปื่อยดีแล้วนะโต้หอมมากขนาด เอาออกมาไว้ให้เย็นก่อนเดี๋ยวจะได้ฉีกนะครับระหว่างนี้เราก็ไปเตรียม ผัดพริกลาบนะครับคั่วพริกลาบกับน้ำมันให้น้อยเพิ่มความหอมครับ ฝากตัวนะครับพี่น้อง จะกินลาบเนื้อ หรือว่าอาหารเนื้อนะ ปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูครับกับพริกลาบสูตรหนึ่งพริกมะแขวนนะครับสินค้าในแบรนด์หนุ่มราเชน นอกจากปรุงลาบปรุงซาได้แล้วนะก็ยังใจเป็นน้ำจิ้มได้ตัวนะครับ อันนี้เจ้านี่เขาก็จะใจปรุงยำไก่นะครับ แต่เพิ่มให้มันมีรสมีกลิ่นหอมนะเพิ่มรสชาตินะครับก็เอาไปคั่วน้ำมันให้น้อยหนึ่ง สนใจสนใจเอิ้นตักสั่งกันได้ครับพี่น้องถุงห้าร้อยกรัมนะครับขนาดบรรจุถุงห้าร้อยกรัมหรือว่ากึ่งกิโลครับขายกันตีหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับเป็นพริกลาบสูตรหนึ่งพริกมะแขวนนะครับถ้าเป็นพริกสูตรสองจะเป็นพริกเครื่องเทศเขาก็มีสองสูตรนะครับสำหรับพริกปรุงลาบเนื้อ ครับพอเนื้อน้ำพริกครับนี่จะเป็นสูตรมะแขวน หอมนะครับหอมเครื่องมะแขวนเครื่องสมุนไพรนี่คือ เต็มสูบเลยนะครับ ไม่ต้องไปปรุงอย่างเพิ่มเติมนะ จิ้มรสชาติพอให้ก่อนครับเวลาเนี้ยก็เข้ากับป๋าเอาละครับหนุ่มราเชนจะเอาพริกลาบไปคั่วน้ำมันก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ปรุงยำไก่กันครับพี่น้อง ครับ พริกลาบ คั่วน้ำมันไว้เรียบร้อยนะครับหอมโซ่เลยครับพี่น้อง ไก่กะฉีกไว้เรียบร้อยนะ มีขวไหนมีตับมีไตนะจิตไก่ครับตัวไก่อ้วนที่ขนาดจีนขาวโจ๊ะโฟนะครับ แหมส่วนนี้ก็จะยักไว้กินกับน้ำจิ้มนะเราก็จะใจ น้ำพริกลาบเราเลยนะพริกลาบสูตรหนึ่งถุงเนี้ยครับ ใจเป็นน้ำจิ้มได้ตัวนะ ตัวเด็ดเลยแกมขาสุดยอดครับไก่ต้มนี่นะ เหมาะนะครับ ผักไผ่ครับ เตรียมหั่นเตรียมซอยไว้เรียบร้อย กินห้าเติมห้ากินกะปิเติมกะปินะครับหนุ่มราเชนกินห้าก็เตรียมห้าไว้เรียบร้อยขาดบ่ได้กับผงชูรสนะครับ น้ำต้มครับ มันถึงขั้นตอนการยำกันเลยนะครับ ใส่ลงไปครับน้ำที่เราต้มไก่ตะกี้ เหมาะนะครับ ชอบน้ำนักก็ใส่นักได้ ปลาห้าครับ ใส่ลงไปเลยเกลือยังบ่ต้องใส่นะครับเพราะว่า พริกลาบเราก็ปรุงมาแล้วแล้วปลาห้าก็มีรสเค็มอยู่แล้วนะครับ พระเอกของเฮาครับ พริกลาบนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ อ่าปอกก่อนครับจิ้มพอให้ก่อนนะขาดจางก็ว่ากันไปใส่นักดูล่ำเพชรนะครับ โตโตโตน้ำ เข้มข้นคือนะครับน้ำยำไก่หอมสุหอมกลิ่นมะแขวน ผักไผ่หอมดวนครับเอาเตรียมหั่นเตรียมซอยเรียบร้อยก็ใส่ลงไปนะ ชูรสพระเอกรอง พระเอกหลักของเฮามีอยู่แล้วนะครับพริกลาบส่วนหนึ่งพริกมะแขวน อันนี้ตัวจ่วยเพิ่มความล้ำนะ จะได้นัวหำน้อย ใส่ลงไปผงชูรส ใส่นักล้ำนักนะ เอาละครับหมออีกันเรียบร้อยยำไก่จิ้มรสชาติไปก่อน ขาดจางยังก็จะได้ปรุงได้เติมโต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  บอกกันด้วยว่า สุดยอดครับพี่น้อง กะเครื่องพอดีนะ ไม่ต้องได้ปรุงได้เติมเพิ่มเติมละ เหมาะขนาดครับ จะกินล้ำๆอย่างนี้นะครับฝากพี่น้องตัวเอินตักสั่งเลยครับพริกปรุงลาบเหนือพริกสารพัดเมนูนะสินค้าในแบรนด์หนุ่มราเชนสูตรหนึ่งพริกมะแขวน หรือว่าจะเข้ามาสอบถามรายละเอียดสินค้ากันได้นะครับมีหลากหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นพริกแกง ปรุงแกงเหนือนะพริกปรุงแกงเหนือน้ำพริกคาพริกน้ำเงี้ยวพริกแกงฮังเลนะครับเอิ้นตักมาสอบถามกันได้ครับเอาละครับเจ้านี่จนพี่น้องมิตรฮักแฟนเพจซ๊ะป๊ะของกินบ้านเฮาครับมากินยำไก่เมืองตัวกันครับพี่น้องเด็ดขนาดโอ้โห